ค่ะวันนี้ก็เป็น stage trainee เป็น stage ใหม่นะคะ ที่ก็เชอได้มีโอกาสดูภาพรวมแล้วกันค่ะ เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับ stage นี้ก็ mainly หลักๆ ก็คือให้น้องๆ รุ่น 3 ได้ฝึกฝนตัวเอง และก็มี stage ของตัวเองในการที่จะเป็นชุดการแสดงใหม่นอกจาก BT แล้วก็ N5 ค่ะ
เห็นบอกว่านั่งแท่นโปรดิวเซอร์ด้วยเรามีส่วนในการดูแลยังไงบ้าง
โอ้มีส่วนในการดูแลอย่างไรบ้างตั้งแต่เริ่มเลยค่ะ ตั้งแต่การทำ setlist เพลงแล้วก็ เรื่องชุดต่างๆ เรื่องภาพรวมของ stage ทั้งหมดก็คือคอยช่วยดูกับคุณครูทั้งทางทีมร้องแล้วก็ทีมเต้นเลยค่ะ
อ๋อเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นเนาะของพี่เชอร์อะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะของเชอเองก็ทำตั้งแต่ดูตัว blocking เขียน blocking ปรึกษาคุณครู แล้วก็คอยถามทางญี่ปุ่นว่าทำอย่างไรได้บ้างมีเงื่อนไขอะไรกับ stage นี้บ้างประสานงานกับทางผู้บริหารอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมอ่ะมันจะพิเศษกว่า stage ที่ผ่านๆมายังไงบ้างในส่วนของเรา
ที่ผ่านๆมาก็แน่นอนค่ะไม่เหมือน stage ปาร์ตี้ที่พวกเราเคยมีเนอะอันนี้ก็คือเป็น stage ใหม่เป็น setlist ที่ ต้องบอกว่าเราก็เอาเพลงที่เรามีนี่แหละค่ะมาทำเป็นโชว์ให้กับทุกคนได้รับชมกันในครั้งนี้ แล้วก็เป็น ที่จะไม่ซ้ำกับ BT แล้วก็ N5 ด้วย เพราะฉะนั้นก็จะเป็นความแปลกใหม่อีกหนึ่งโชว์ที่อยากให้ทุกคนแล้วก็แฟนๆได้มารับชมกันนะคะ
พี่เชอร์ในสายตาพี่เชอร์เห็นน้องๆรุ่นที่สามทั้งหมดเป็นยังไงบ้างสำหรับเรา
ค่ะ โอ้ เป็นไงบ้างคะ <laughs> น่ารักค่ะ <laughs> น้องน่ารักค่ะนี่ต้องบอกจริงๆ แล้วก็น้องใช้เวลาในการฝึกซ้อมไม่ได้นานอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ เพราะว่าเข้ามาด้วยการที่ฝึก BTN5 เป็นหลักก่อน แล้วก็ stage นี้ใช้เวลาไม่นานเลยจริงๆ ก็ดีใจมากๆที่ทุกคนทุ่มเทกันเต็มที่ แล้วก็วันนี้ดีใจมากแล้วภูมิใจมากที่จะได้นำเสนอโชว์นี้ให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ
อืมอ่ะถามน้องๆหน่อยเป็นไงบ้างสำหรับ stage ใน stage ครั้งแรกนะ
ค่ะ
ค่ะก็พวกเราตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะเพราะว่า stage นี้เป็น stage แรกที่แบบว่าจริงจังมากๆแล้วก็พวกเราใช้ระยะเวลาซ้อมแค่ประมาณ2เดือนค่ะก็คือจากจริงๆแล้วพวกเราก็มี skill ที่ไม่เท่ากันใช่ไหมคะแต่ทุกคนก็พยายามทำเต็มที่มากๆเพื่อจะ มี stage ที่ perfect ค่ะให้ทุกคนได้รับชมค่ะ
อ่าอ่ะตลอดระยะเวลา2 เดือนที่ฝึกซ้อมกันมาหนักขนาดไหนอ่ะสำหรับ stage ครั้งนี้อะไรเงี้ย
หนักมากๆเลยค่ะแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตานะคะ <laughs> ใช่ค่ะทุกคนก็พยายามเต็มที่มากๆค่ะ
อืมอ่ะเห็นผลงานพี่ๆทั้งแบบว่า stage ที่ผ่านมาได้ดูผลงานพี่ๆแล้วเป็นยังไงบ้าง
ผลงานพี่ๆเป็นไงคะแต่ละคน
เออ มีไหม
พูดว่าไงคะ
รู้สึกว่าก็พี่ๆ
กดดันไหม
เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็พี่ๆทำไว้ดีมากๆเลยค่ะพวกเราก็จะพยายามอย่างเต็มที่ค่ะแล้วก็ทำออกมันออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
เออ อ่า อ่ะพอพี่เฌอปรางเข้ามานั่งเป็นโปรดิวเซอร์แล้วเป็นไงบ้างมาดของโปรดิวเซอร์ของเขาเออดุไหมมีแบบว่ามีแบบ
เป็นไงคะป๊อปเปอร์
จริงจังมีโหมดจริงจังมีโหมดดุอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อก็มีค่ะมีโหมดดุค่ะแต่ว่าก็ ใจดีเพราะว่าเหมือนก็ไม่อยากให้พวกเราเครียดใช่ไหมคะ <laughs> ใช่ค่ะแต่ว่าตอนทำงานก็จริงจังเป็นปกติค่ะ
<laughs> จริงจังเป็นปกติ
<laughs> จริงจังเป็นปกติ
โอเค
อย่าง stage นี้จะได้เห็นอะไรบ้างน้องๆใน
เป็นไงบ้างจะเห็นอะไรบ้าง stage นี้ไปอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ได้เห็นพวกเรารุ่น 3 โชว์กัน ซึ่งมีเพลงที่แบบว่า น่าดูหลายเพลงเลยนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ stage ของเรานะคะ ก็
ชื่อว่า
ชื่อว่า stage Ganbare Kenkyuusei ค่ะ
Stage นี้มันมีที่มามีความหมายมีอะไรยังไงบ้างอ่ะ
ใช่
ก็ stage นี้นะคะก็เป็น stage ที่อยากให้น้องๆได้พยายามกันอย่างเต็มที่ละค่ะแล้วก็เลยเป็นคำว่า Ganbare พยายามเข้านะคะก็ Kenkyuusei ก็ความหมายตรงตัวก็คือน้องๆทุกคนนะคะ ก็ ความหมายนอกเหนือจากนั้นก็คืออยากให้ทุกคนได้ฝึกฝนตัวเองอย่างเต็มที่นอกเหนือจากเพลงของ BTN5 ก็คือได้ฝึกฝนเพลงของวงของพวกเราในเกือบทุกอัลบั้ม
อืม
ด้วยทุกซิงเกิลด้วยเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ มีโชว์ที่เป็นของพวกเขาเองจริงๆก็เลยเป็น stage นี้ขึ้นมาค่ะ
อย่างพี่เฌอปรางเนี่ยเราเคยผ่าน stage นี้มาก่อนแล้วเราเข้าใจความรู้สึกน้องๆถูกไหมว่ามันตื่นเต้น
หนูยังไม่เคยผ่าน stage นี้ค่ะ
<laughs>
<laughs> stage นี้เป็น stage ใหม่
ไม่เคยผ่านการขึ้น stage นี้มาก่อนไงเราเข้าใจความรู้สึกน้องๆถูกไหมว่ามันตื่นเต้นให้กำลังใจน้องๆยังไงบ้าง
ใช่ เข้าใจค่ะเข้าใจ ให้กำลังใจยังไงบ้างเราให้กำลังใจกันทุกวันค่ะ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าทุกงานเราก็เห็นหน้าค่าตากันอยู่ตลอดว่าซ้อมก็หนักหนาสาหัสสากรรจ์แล้วน้องๆมาอยู่กันที่หอด้วยก็ไม่ได้อยู่กับที่บ้านกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเข้าใจความหนักดีแล้วก็ พวกเราก็รุ่นพี่ก็คอยดูอยู่กันเรื่อยๆแหละจริงๆไม่ใช่แค่เชอที่เข้ามาดู
อืม อืม
คอมเมนต์หรือว่าให้คำแนะนำน้องๆยังมีพี่ๆคนอื่นๆเข้ามาด้วยตลอดเลยค่ะ
อืมอ่ะก่อนที่น้องๆจะขึ้น stage เนาะพี่เฉยอยากให้กำลังใจน้องๆบ้างบอกตรงนี้ได้เลย
ให้กำลังใจแล้วก็ขอให้สนุกให้เต็มที่นะคะวันนี้พวกเราก็พยายามกันมาอย่างหนักหน่วงในระยะเวลาที่เท่าที่เรามีเนาะแล้วก็เห็นถึงความพยายามของทุกคนหวังว่าทุกคนจะ ถ่ายทอดสิ่งที่ตัวเองฝึกซ้อมมาอย่างเต็มที่ให้กับแฟนๆแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนที่ได้ดูในวันนี้อย่างเต็มที่หวังว่าทุกคนจะประทับใจค่ะ
ก็ stage นี้นะคะสามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook ของ BNK นะคะ เขาก็จะลงตารางเวลาตลอดเลยว่าแบบมีวันไหนบ้าง ก็สามารถไปจองบัตรไปสุ่มบัตรกันได้นะคะ
ถ้าเกิดไม่สะดวกมาดู มีทางไหน
อ๋อถ้าเกิดไม่สะดวกมาดูก็มีทางแอป IM48 นะคะ เป็นไลฟ์นะคะ ก็สามารถดูได้เลยนะคะ
ถามพี่เชออีกนิดนึงค่ะอย่างนี้เรามานั่งแท่นโปรดิวเซอร์แล้วติดใจกับการเป็นโปรดิวเซอร์ติดใจกับการเป็นโปรดิวเซอร์เราไหม
ค่ะ โอ้ก็ถ้าเกิด <laughs> ก็ต้องรอลุ้นกันว่ารุ่นต่อไปจะมาเมื่อไหร่คะ
จะมีเห็นผลงานต่อๆไปไหมสำหรับการเป็นโปรดิวเซอร์ของเรา
<laughs> จะได้ต้องมีการ ดู setlist ใหม่หรือเปล่าหรืออะไรใหม่หรือเปล่าก็หวังว่าจะมีโอกาสแล้วก็ที่จะได้ทำงานประเภทนี้หรือว่าถ้าเกิดว่ามองเห็นโอกาสของคนอื่นๆที่อยากที่จะขึ้นมาทำบ้างเราก็จะส่งมอบต่อให้แน่นอนค่ะ
อืมพอเรามานั่งทำแล้วเราชอบไหมพี่เชอ
อ๋อบอกว่าไม่เหนื่อยเท่าแสดงเองค่ะ
อ๋อเหรอ แสดงเองมันกดดันกว่าใช่ไหม
แสดงเองก็จะมีความกดดันอีกแบบหนึ่งเป็นคนที่คอยดู อยู่เบื้องหลังก็อีกแบบหนึ่งค่ะ แต่ว่าก็ทำเต็มที่ในทุก part ที่ตัวเองได้ทำงานแน่นอนค่ะ ยังไงวันนี้ก็หนูเห็นน้องๆเต็มที่มาโดยตลอด
อืม
แล้วก็พี่ๆทีมงาน แล้วก็ทีมครูทีม ทุกคนเต็มที่กับ stage นี้มากๆไงก็ฝากด้วยนะคะ
อื มอ่ะฝากผลงานน้องๆแล้วเมื่อไหร่คนดูถามว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นผลงานของพี่เชอร์บ้าง
เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็ยังซุ่มถ่ายทำอยู่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็จริงๆของ BNK เราก็ซุ่มถ่ายทำกันมาเรื่อยๆในหลายๆผลงานนะคะ แล้วก็อีกไม่นาน stage theater เราก็จะกลับมาแน่นอนค่ะ ก็ขอเปิดประเดิมด้วยของน้องๆก่อนเลยละกันนะคะ
อ่าโอเค
ฝากด้วยนะคะ stage นี้ GanbareKenkyuusei ค่ะ